สวัสดีจ้ะ มามา มาทำกับข้าวเย็นกันจ้ะ วันนี้จะเจียวไข่นะคะ เจียวไข่ เจียวไข่จะทำคือลิงไข่นะคะ คือลิงไข่ <laughs> ไม่รู้ภาษาบ้านเราเรียกอะไร อ่า คือลิงก็คือไก่จ้ะ คือลิงก็คือไก่เนาะ แล้วก็ เอ่อ จะทำใส่กับ อ่า ผง ผงกะหรี่จ้ะ ผงกะหรี่เนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ไก่ แล้วก็ ที่นี่เขาเรียกว่าคือลิงไข่ นี่นะคะ แล้วก็ผัดนะคะ ผัดใส่กันนะ ผัดให้ไก่มันสุกก่อนจ้ะ เดี๋ยวเรารอชมตอนมันสุกนะคะ มาค่ะ ไก่เราได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่คนอลงไปจ้ะ คนอสองก้อนนะ คนอไก่นะคะ สองก้อนนะคะ ให้มันละลายก่อน เราจะใส่ เราจะไม่ทำบอกให้ <laughs> ไม่ใช่สูตรตายตัวนะ สูตรที่บ้านนี้ชอบกินนะจ๊ะ สูตรที่ช่องลูอิสสตอรี่นะคะ แฟมิลี่เนาะ ชอบกินจ้า สูตรนี้เลยนะคะ อืม เขาชอบกินแบบนี้จ้ะ ทำบ่อยมาก ไม่เอาไก่ก็เอาลูกชิ้นนะคะ มาทำเนาะ แล้วก็ ก็จะใส่น้ำตาลลงไปด้วยนะคะ แกงนี้มันต้องใส่น้ำตาลออก นิดนิดหน่อยหวานนิดหน่อยนะคะ นี่หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แค่นี้จ้ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะคะ ตามสูตรเราเลย ไม่มีสูตรหรอก เราก็มาตัดแป้งกินนั่นแหละ อันไหนที่ชอบนะคะ นี่ เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงกะหรี่ ไม่ใส่ผิดใส่ ใส่ลงไปเลยนะคะทุกท่านจ้ะ ไม่ได้ละลายน้ำนะ ไม่ได้ละลายน้ำจ้ะ ก็จะใส่อย่างนี้ลงไปเลยนะคะ เนี่ย เนี่ย ผงกะหรี่จ้ะ ใส่ตามความที่เราต้องการจ้ะ นี่เราก็เก็บไว้ข้างบนครัวเรานี่แหละ นี่ แล้วก็ผัดให้มันเข้ากันนะคะ นี่คือ แบบที่เราทานนะคะ พี่น้องจ๋า เราทำตามที่เราชอบทานเนาะ อืม ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ว่าบอกสูตรนะ <laughs> ไม่ใช่ค่ะ <laughs> นี่ก็เสร็จแล้วนะคะทุกท่านเสร็จแล้วจ้ะ ยังไม่เสร็จหรอก แล้วก็ใส่น้ำนิดนึง เพราะว่าธรรมดาก็ใส่นมได้ใส่น้ำได้นะคะ แต่ทีนี้ว่าเรา ไม่ได้ซื้อนมมานะคะ ลืมจ้ะ เพราะว่าเมนูกระทันหันนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ นี่ เราจะไม่ปรุงอะไรมากนะคะ ปรุงแค่รสดีกับ เอ่อ เออ คนอร์กับ เอ่อ กับไอ้นี่จ้ะ กับเคอรี่เนาะ เออ จะ <laughs> เรียกผงกะหรี่นั่นแหละ เออ นี่เราจะปรุงแค่นี้นะจ๊ะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะ คนอร์สองก้อนก็โอเคนะ อืม รสชาตินัว พอดีแล้วจ้ะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดเราก็จะใส่แป้งลงไปนะจ๊ะ มันก็ไม่เยอะนะ พอดีกินเนี่ย สี่คนนะคะ สี่คน นี่ สี่คน เรามากันสี่คน เรามาทาน <laughs> กันสี่คน นี่เราก็เตรียมถ้วยไว้เลยนะคะ ทุกท่านจ้ะ แล้วเราก็จะทำอย่างอื่นต่อ ไก่เราก็สุกได้ที่รสชาติเราก็ชิมแล้วโอเค นี่แหละคือรสชาติที่ครอบครัวนี้ทานนะคะ พี่น้องจ๋า ไม่ต้องใส่อะไรมากมายนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไอ้นี่ลงไปนะคะ นี่ แป้งนะคะ แป้ง ใส่ให้มันเหนียวนะคะ พี่น้อง จึ๊บ นี่ ตอนแรกเราก็มีหอมนั่นแหละ หอมเจียวเนี่ย ตัวเด่น ถ้าไม่เจียวมันก็จะไม่หอมนะคะ นี่ก็ได้ที่แล้ว พี่น้องจ๋า รอให้แป้งมันสุก เราจะไม่เอาน้ำเยอะจ้ะ เอาให้มัน ตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยอย่างนี้แหละ พอแป้งสุกเราก็ได้ที่แล้วจ้ะ อืม ซาเรน เป็นอันเสร็จนะคะแต่ว่า เราตักใส่จานก่อน มาตักใส่จานเลยจ้ะ แล้วก็ลดไฟลงนะคะสุกแล้วจ้ะ นี่เราจะเอาอย่างนี้เลย เหนียวเหนียวอย่างนี้แล้วจ้ะ
แล้วจ้า เสร็จแล้วจ้า มามา ไก่ ผัดผงกะหรี่นะคะ